สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่การนมัสการขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันนะครับ ในพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบหก ข้อที่ สี่ และข้อที่ หก บอกไว้อย่างนี้ครับ บอกว่า เพราะพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ และทรงสมควรรับการสรรเสริญอย่างยิ่ง พระองค์ทรงเป็นที่เกรงกลัวเหนือพระทั้งปวง พระสิริและความสง่างามอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ พระกำลังและความงามอยู่ในสถานนมัสการพระองค์ ดังนั้นวันนี้เราอยู่ในสถานนมัสการของพระเจ้าด้วยกัน อยากให้หันไปหาคนข้างๆหน่อย อ่า ยิ้มให้กัน วันนี้เราจะมาขอบคุณพระเจ้านมัสการสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในบทเพลงนี้ครับ เริ่มต้นที่ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้าครับ ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า ตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญสรรเสริญพระนาม สรรเสริญพระนาม เชิญบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระนามพระองค์สาธุการพระนามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจนิรันดรตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า ตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้าตั้งแต่ดวงตะวันเบิกฟ้า แสงนภาเลื่อนกับ อัสดง น้ำพระองค์ จะเป็นที่สรรเสริญสรรเสริญพระนาม สรรเสริญพระนามเถิดบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระนามพระอ งค์สาธุการพระนามแด่พระเจ้า ในการวันนี้ และชั่วนิจนิรันดร เรามาสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงครองราชย์ ครองราชย์องค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลก ครองราชย์องค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกครองราชย์องค์พระเยซู ครองราชย์องค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลก ครองราชย์องค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เข้าเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะครองราชย์ครองราชย์ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เข้าเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะครองราชย์ครองราชย์ ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้าบอกกับพระเจ้าอีกครั้งว่าเรามาเข้าเฝ้าพระองค์แล้วณเวลานี้ ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์โปรดนำเราเถิดพระเจ้า โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญ นมัสการขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตขอให้ข้าขอให้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ให้พระองค์เป็นหนึ่ง ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า พระบิดาเจ้าจิตวิญญาณเรากระหายหาพระองค์ จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหา น้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยาก สรรเสริญ พระองค์จิตวิญญาณของเรากระหายหาพระองค์ จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหาย หานา ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็น ผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นโลก ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยาก สรรเสริญพระองค์ เมื่อได้มอง แสงทองที่ส่องสวยงาม มีภูเขา พื้นดินมีดอกไม้ บาน มีต้นไม้ ร่มเย็น มีทะเล ลำธาร มีท้องฟ้า ที่ยังสด สวยงามเมื่อได้มองเห็นปลา เมื่อได้มอง เห็นปลาที่แหวกว่ายไป เมื่อได้มองทะเลที่ใหญ่กว้างไกล เมื่อมีลม พัดมา พาให้ใจชื่นบาน มีตะวัน ที่ยังส่องแสงมา พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เหนือใครพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เกินอธิบายเข้าใจ สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใครสร้างบันดาลทุกสิ่ง สร้างบันดาลทุกสิ่ง เป็นความรักและเป็นความจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใครพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือใคร พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เหนือใคร พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์สมควรได้รับการสรรเสริญ พระบิดาเจ้าขอพระเกียรติจะเป็นของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับทุกๆอย่างในชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์อีกครั้งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน